ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนภัยออนไลน์ มีคนร้ายปลอมเลขหมาย หนึ่ง เก้า หนึ่ง โทรข่มขู่รีดเงิน สำนักงานตำรวจแห่งชาติห่วงใยพี่น้องประชาชน ที่อาจได้รับความเสียหายจากอาชญากรรมรูปแบบต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันมีพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ได้รับความเสียหาย จากการหลอกลวงบนโลกออนไลน์ ล่าสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับทราบมาว่า มีคนร้ายปลอมแปลงเบอร์หมายเลข หนึ่ง เก้า หนึ่ง ที่ใช้ในการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายของทางตำรวจ เพื่อหลอกลวงเอาทรัพย์สินของเหยื่อ โดยคดีนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จึงขอแจ้งเตือนภัยให้พี่น้องประชาชน ได้รับทราบถึงพฤติการของคนร้าย และจุดสังเกตของคนร้าย เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รู้เท่าทันกลโกง และไม่ตกเป็นเหยื่อของคนร้ายดังนี้ หนึ่ง คนร้ายปลอมเบอร์เป็น หนึ่ง เก้า หนึ่ง โทรหาเหยื่อหลอกว่ามีคดีติดตัว สอง คนร้ายโทรหาเหยื่อ โดยตอนที่โทรเข้ามาเบอร์ที่แสดงบนเครื่องโทรศัพท์ของเหยื่อจะแสดงหมายเลข หนึ่ง เก้า หนึ่ง หรือแสดงเป็นเบอร์ที่ใกล้เคียงกับ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เช่นบวก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง และจุดหนึ่ง เก้า หนึ่ง เป็นต้น สาม คนร้ายจะแจ้งเหยื่อว่า เหยื่อตกเป็นผู้ต้องสงสัย และมีความเกี่ยวข้องในคดีที่เกิดขึ้น สี่ หลังจากนั้นคนร้ายจะให้เหยื่อเพิ่มเพื่อนในไลน์ โดย account ที่สร้างขึ้นมาจะใช้รูปโปรไฟล์และชื่อตำรวจ เพื่อที่จะส่งเอกสารทางราชการ และหลักฐานปลอมที่คนร้ายสร้างขึ้นมาไว้สำหรับหลอกลวง ห้า แต่งกายเครื่องแบบตำรวจในระหว่างที่วิดีโอคอลหาเหยื่อเพื่อให้เหยื่อหลงเชื่อ หก คนร้ายจะสั่งให้เหยื่อโอนเงินไปที่บัญชีของคนร้าย อ้างว่าเพื่อทำการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเหยื่อ เจ็ด กล่อมเหยื่อว่าถ้าหากเหยื่อยืนยันว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่คนร้ายอ้าง จะล่อลวงให้ดำเนินการตามที่คนร้ายสั่งเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ แปด สุดท้ายเมื่อเหยื่อโอนเงินไปเหยื่อก็ไม่ได้รับเงินคืนอีกเลย จุดสังเกต ทาง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ขอยืนยันว่าไม่มีการติดต่อประชาชนไปเพื่อแจ้งหมายจับ ทาง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง จะโทรหาประชาชนในกรณีดังนี้ หนึ่ง สายถูกตัดไปในระหว่างที่สนทนากับเจ้าหน้าที่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เมื่อท่านแจ้งเหตุ สอง ติดตามสถานการณ์กับผู้แจ้งว่าสายตรวจได้เข้าถึงพื้นที่ตามแจ้งแล้วหรือไม่ สาม สอบถามรายละเอียดจุดเกิดเหตุที่ได้แจ้งเข้ามาเพิ่มเติม เบอร์ที่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ใช้โทรออกไปจะแสดงเป็น หนึ่ง เก้า หนึ่ง เฉพาะในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในพื้นที่อื่นๆจะแสดงเป็นเบอร์โทรศัพท์เจ็ดหลัก และทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่มีนโยบายให้ประชาชนโอนเงินเข้ามาเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงิน เนื่องจากเบอร์โทรศัพท์ดังกล่าวมักจะถูกปลอมแปลงและโทรเข้ามาจากต่างประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแนะนำว่า หากพี่น้องประชาชนท่านใด ไม่มีความจำเป็นที่ต้องติดต่อกับหมายเลขโทรศัพท์ต่างประเทศ ให้กดหมายเลขดอกจันหนึ่ง สาม แปดดอกจันหนึ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อบล็อกการโทรเข้าจากต่างประเทศในเครื่องโทรศัพท์ของท่าน เพื่อป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพจากต่างประเทศโทรเข้ามาหลอกลวงท่านได้ หากต้องการยกเลิกการบล็อกให้กดหมายเลขดอกจันหนึ่ง สาม แปดดอกจันสองเครื่องหมายสี่เหลี่ยม สำหรับช่องทางรับรู้ข่าวสารเพื่อให้รู้เท่าทันภัยออนไลน์ในรูปแบบใหม่ สามารถติดตามข้อมูลการแจ้งเตือนภัยออนไลน์ได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เตือนภัยออนไลน์ ดอท คอม หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง กรณีถูกคนร้ายหลอกลวงแจ้งความตำรวจผ่านระบบ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เท่านั้น